เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นักบัญชีคนไหนที่กำลังคิดอยากจะเปิดสำนักงานบัญชีของตัวเองอยู่ ต้องดูคลิปนี้เลยค่ะ เพราะไมค์จะพาไปดูทุกขั้นตอนก่อนที่จะเปิดสำนักงานบัญชีว่าเราต้องทำอะไรกันบ้างค่ะ จริงๆ แล้วการเปิดสำนักงานบัญชีก็เหมือนเป็นการเปิดบริษัทรูปแบบหนึ่งเนี่ยแหละค่ะ แต่การเปิดสำนักงานบัญชีนั้นมีองค์ประกอบเบื้องต้นทั้งหมด 3 ข้อดังนี้ค่ะ 1. เปิดสำนักงานบัญชี ต้องมีผู้ทำบัญชีที่จบด้านบัญชีตามที่กฎหมายรับรองค่ะ และสามารถขึ้นทะเบียนเป็นผู้ทำบัญชีได้ 2. สำนักงานจะต้องมีความน่าเชื่อถือ มีทักษะการสื่อสาร ได้รับความไว้วางใจจากลูกค้า และ 3. เมื่อทำบัญชีเสร็จตามรอบระยะเวลาบัญชี ต้องมีผู้ทำบัญชีที่สามารถเซ็นรับรองงบการเงินได้ เพราะผู้ที่ลงชื่อทำบัญชีไม่สามารถเซ็นรับรองงบการเงินเองได้นั่นเองค่ะ สำหรับสำนักงานบัญชีและสำนักงานสอบบัญชี หลังมีการจดทะเบียนจัดตั้งนิติบุคคลที่กรมพัฒนาธุรกิจการค้าเรียบร้อยแล้ว จะมี 2 สิ่งหลักๆ ที่จะต้องยื่นต่อสภาวิชาชีพบัญชีดังนี้ค่ะ 1 ก็คือให้เรายื่นขอจดทะเบียนต่อสภาวิชาชีพบัญชี ภายใน 30 วันหลังจากที่เราจดทะเบียนจัดตั้งนิติบุคคลเรียบร้อยแล้วค่ะ โดยแจ้งรายละเอียดหลักประกัน พร้อมกับการยื่นจดทะเบียนต่อสภาวิชาชีพบัญชี ถ้านิติบุคคลให้บริการด้านสอบบัญชี บุคคลที่มีอำนาจลงนามผูกพันนิติบุคคล ในการให้บริการการสอบบัญชี จะต้องเป็นผู้ได้รับอนุญาตให้เป็นผู้สอบบัญชีรับอนุญาต CPA ด้วยค่ะ และข้อที่ 2 แจ้งรายละเอียดหลักประกัน เพื่อประกันความรับผิดต่อบุคคลที่ 3 ค่ะ โดยรวมกันแล้วจะต้องมีจำนวนไม่น้อยกว่า 3% ของทุน ณ วันที่ยื่นจดทะเบียนต่อสภาวิชาชีพบัญชีค่ะ ส่วนหลักฐานที่จะต้องเตรียมเพื่อนำไปยื่นต่อสภาวิชาชีพบัญชีมีดังนี้ค่ะ 1. หนังสือรับรองการจดทะเบียนนิติบุคคลที่มีอายุไม่เกิน 3 เดือน 2. หลักฐานการชำระค่าจดทะเบียนนิติบุคคล 3. ข้อมูลในงบกำไรขาดทุนย้อนหลัง 1 ปี หรือเท่าที่มีกรณีที่เป็นนิติบุคคลที่ตั้งขึ้นใหม่ 4. ค่าใช้จ่ายดำเนินการแจ้งรายละเอียดหลักประกัน 5. สำเนาหลักประกัน 6. กรณีบุคคลต่างด้าวให้เตรียมสำเนาใบอนุญาตประกอบธุรกิจของคนต่างด้าวด้วยนะคะ และ 7. หนังสือมอบอำนาจให้กระทำการแทนนิติบุคคลถ้ามีค่ะ นอกจากนั้นยังมีฟอร์มคำขอต่างๆ ที่จะต้องเตรียมเพื่อยื่นต่อสภาวิชาชีพบัญชีด้วยนะคะ ซึ่งได้แก่ คำขอจดทะเบียนของนิติบุคคล หรือสบวช 5 และคำขอแจ้งรายละเอียดเกี่ยวกับหลักประกัน หรือสบวช 5.3 ค่ะ หลังจากที่กรอกทั้ง2ฟอร์มเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมแนบหลักฐานประกอบการจดทะเบียนนิติบุคคล และหลักฐานแจ้งรายละเอียดเกี่ยวกับหลักประกัน เพื่อยื่นต่อสภาวิชาชีพบัญชีด้วยนะคะ ซึ่งเราสามารถนำเอกสารทั้งหมดไปยื่นต่อสภาวิชาชีพบัญชีด้วยตัวเอง หรือจะส่งผ่านไปรษณีย์ก็ได้นะคะ เพียงเท่านี้เราก็สามารถเปิดสำนักงานบัญชี หรือสำนักงานสอบบัญชีเป็นของตัวเองได้แล้วล่ะค่ะสำหรับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อให้เข้าใจเรื่องบัญชีและภาษีกันมากขึ้นนะคะ